สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ เมื่อกี้ผู้ขายบอกว่าเป็นคนอีสานนะคะ เบญจา อาร์สยามนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีเพลงเดี่ยวนะคะ ก็ยืมผลงานเพลงนี้มาร้องหน่อยแล้วกันนะคะ เมื่อไหร่จะพอค่ะ ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้กับใครไปเรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับการรอคอยให้เธอเห็นใจ แต่ที่ทำเฉยเฉยไม่เอ่ยไม่พูดอะไร เพราะถึงยังไง เธอก็ลืมก็ไหลอยู่ดี ร้องไห้ก็แล้วตามมึงก็แล้วเธอยังไป ต่อ ไม่เคยจะพอเหมือนจุดอิ่มตัวของเธอไม่มี จึงได้แต่ภาวนา ให้เธอเห็นค่าความดีที่ไม่ยอมหนี เพราะยังมีหวังใน ใจ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่มากนะคะ น่ารักจังเลยอะ เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ ลองให้เต็มที่ไปมีคนโน้นคนนี้ตามสบาย เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ เอาให้เต็มที่รับรองไม่มีฉันไปกวนใจ แต่หากมีสักนิด ที่เธอจะคิดขึ้นได้ ให้รู้ว่าหัวใจฉันรอแบบเพราะน้ำตา ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้ลับหลังอยู่เรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยแต่เพราะรักเธอจึงยอมเรื่อยมา ถ้าหากเธอเห็นใจ ก็อยากให้เธอรู้ว่า ฉันเสียน้ำตาเพราะเธอไม่พอสักที ในใครถูกใจเพลงนี้บ้างขอเสียงหน่อยค่ะ โอ้โหรู้สึกว่าเสียงแม่ครัวจะเยอะนะ เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ ลองให้เต็มที่ไปมีคนโน้นคนนี้ตามสบาย เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ เอาให้เต็มที่รับรองไม่มีฉันไปกวนใจ แต่หากมีสักนิด ที่เธอจะคิดขึ้นได้ ให้รู้ว่าหัวใจ ฉันรอแบบเพราะน้ำตา ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้ลับหลังอยู่เรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยแต่เพราะรักเธอจึงยอมเรื่อยมา หากเธอจะใจร้ายหลายใจไม่ยอมเลิกราฉันก็ไม่ว่าเมื่อเธอพอ จะรออยู่ตรงนี้ ไหนขอเสียงคนยังไม่เคยพอหน่อยเร็ว ไม่กล้านะบางคนไม่กล้าอันไหนขอเสียงคนพอแล้วหน่อยค่ะ ฝากไปโชว์ มีคนอีสานบ้างไหมคะตอนนี้มีพี่น้องหนูไหมเออเยอะอยู่นะคะ สวดสวดนะคะ ขอบคุณมากนะคะฝากเนื้อฝากตัวหน่อยละกันเนาะน้องเบญจาอาสยามนะคะอยู่ในกลุ่มศิลปินสาวสาอาสยามนั่นเองนะคะที่มีสี่คนที่ร้องเสียงเป็ดนะใครได้ดูช่องสบายดีทีวีบ้างคะ โอ้เยอะอยู่นะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะน้องเบญจาอาสยามนะคะวันนี้มีผลงานเพลงหลายผลงานเพลงมาฝากกันนะคะแล้วก็มีหลายศิลปินด้วยนะคะเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะมาพบกับศิลปินท่านต่อไปเลยนะคะเป็นพี่สาวของหนูเองนะคะชิมิ